There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain.
สมัยก่อนไงโดนพี่เอสป้ายยามาเยอะ
เอามาขายดิ
There's
เออเอามาขายเต้ซื้อคืนด้วย
เอามาขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย
เดี๋ยวเอาคอมแพคเลดอะไรนะ เลดแบนดิ้งมีตัว
ตัวไหน เนี่ยตัวป้ายแดง
Washed out by the rain.
จะมาขาย มาหลายคนด้วยตายแล้ว
เก้ายี่สิบเจ็ดถูกป่าวะ
Darling, you
ไม่แคมป์วันเวลาเขาได้รางวัลใหญ่จริงเขาชอบสละสิทธิ์
จริงเหรอเออ
holding
ไม่เคยเอาจริง
through the
ไม่เอา
I promise you
ขอบคุณพี่วิทย์นะฮะผู้ใหญ่ใจดีในวงการแคมป์ของเรานะฮะ แคมป์วันบอกว่าถ้าได้รางวัลจะสละให้เราหมดเลยให้จับใหม่
to get some sleep
แคมป์วันบอกว่าจะสละรางวัลให้เราหมดเลยโอเค
up the fight. If only
ได้เวลาทานข้าวเที่ยงนะครับเดี๋ยวเข้าสู่บรรยากาศกิจกรรมนะครับผมก็ขออนุญาตใช้เสียงทีหน่อยช่วงนี้
There's a new day
แนะนำให้ลงทะเบียนนะครับ ลง ทะเบียนกันแล้วก็
to leave behind your troubles. There's a new day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will
นั่งรอเลยแล้วกันนะห้าสี่สามสองหนึ่งไปค่ะ
เอาละครับ โอ้โหสามสิบเก้า
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาฮะแคมป์เราโอ้โห
แล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงดิอ๋อสีดำเหลือสามกระป๋อง
อ่า
สามเก้าเหลือสามกระป๋อง
สามกระป๋องสามกระป๋อง
อันนี้เหลือสอง
เหลือสอง
เหลือสองแล้วเอามาเร็ว
โอ้โห
เร็วเร็วเร็วแข่งที่ซ้ายสู้
โอ้โห
เร็ว
แคมป์เราแคมป์เรา
อ้าว
สไตล์กับ เจ พี เอส โคตรโหด เกือบโดนแล้ว
เกือบเต็ม
โอ้โห
คอนเทนต์คอนเทนต์
เร็วสู้นี่เขาก็บอกมึงไปเลย
สายแข็งตัวจริงตัวจริง
สู้สู้พี่ออนสู้สู้
ใครหมดก่อน
เนี่ยของจริงของจริง
พี่เรา
เด็กของแท้ของแท้ พุ่งไหมโอ้โหพี่แม่งตัวจริงเลย
พุ่งพุ่งไปทางนู้นนะ
<laughs>
หลงพี่
หลงอ่ะ
จริงๆมาถึงแต่เก้าโมงนะ
ว่าอันนี้ไม่ใช่ lucky draw รางวัลใหญ่นะคะ เป็นรางวัลกับแก้มค่ะคุณส้มอ่ารางวัลน่ารัก
น่ารักน่ารักอ่า เป็นรางวัลน่ารักน่ารักนะ
ใช่ค่ะ เป็นรางวัลกับแก้มนะคะกับแก้ม
รางวัลมีเยอะมากๆจริงๆนะคะวันนี้นะอ่ะ
บัตรไปกับคอนเสิร์ตรวมพลคนแคมป์หนึ่งถึงสามพฤศจิกา
แค่ที่เปิดขวด
งานนี้จัดที่เจมห้าร้อยร่มเกล้านะคะ จดชื่อ
สวัสดีครับ
พี่ฝ้ายค่ะ พี่ฝ้ายค่ะ เชิญหน้าเวทีหน่อยค่ะพี่ฝ้าย
เอาสีอะไรดีคะ
ตอนนี้นะคะ คนที่ดูแลรางวัลเริ่มไม่ทันแล้วนะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจับกันต่อนะคะ
มือยอนเลย
ได้ได้ออกแก้วหนึ่งใบนะคะ
โอเคค่ะ บัตรจากแคมป์เราเหมาลานค่ะ อ่าแคมป์เราเหมาลานแล้วหนึ่งเอ้ยของพี่เขาแคมป์เราเหมาลานสองใช้ของคุณส้มโต๊ะกลมเดฟไฮสีเขียว
ไหนใครได้ใครได้
พี่กันได้
เอาพี่กันเอาพี่กันยังไม่มีนี่
มีแล้ว
เอามานี่เอามานี่เอามานี่เอาไปแลกกับเสื้อ
แต่นรกฝนกับฟ้า
พี่กันพี่กันแลกเปล่าแลกเปล่า
แต่นรกฝนกับฟ้า
แลกกระเปล่าที่เปิดขวดเนี่ยใช้บ่อยนะ
แต่ละคนเดี๋ยวเดี๋ยวคนข้างหลังเขาเยอะไป อะไรคะ
กางเกงแคมปิ้งจากแคมปิ้งคลับไทยแลนด์นะคะที่เปิดขวดไม้ค่ะ
ใช่ใช่จดชื่อไว้ค่ะจดชื่อไว้ ได้ ของพี่จองมาออกเบอร์ด้วยนะ
บัตร
แกะเลย
เอ่อบัตรไปกลับนะคะรวมพลคนแคมป์ค่ะที่เจมห้าร้อยนะคะแล้วก็ที่เปิดขวดไม้อีกหนึ่งอันนะคะ
เสื้อหนึ่งตัว
เสื้อหนึ่งตัวจากอ่าแคมปิ้งคลับ
เสื้อหนึ่งตัวค่ะจากกลุ่มแคมปิ้งคลับไทยแลนด์ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ของแมดฟ็อก
เป้
เปล
เป้แม็ก
แมดฟ็อกค่ะ
โอ้ย
ต้องไปนอนเปลแล้วนะคะบัตรไปเสื้อยืดหมีดำชวนเพื่อนแคมป์ค่ะ
รางวัลเป็นอะไรอะคะ
เอางี้มันไม่มีขายครับเป็นกระเป๋า limited ระหว่างแคมป์ซาฟารีกับแม็กยีนนะครับ ซึ่งผลิตมาน้อยแล้วก็เสื้อแล้วก็แก้วนะครับ
เทนชีแคมป์ค่ะ
ก็บอกไปเลยหลายก็เป็นพันเหมือนกันนะหลายพันเดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ผู้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เสื้อยืดขอบเต็นท์ค่ะได้ของบุ๋มแล้ว
มีรางวัลเพิ่มจาก daddy ค่ะ
ค่ะแต่ดีให้อะไร
กระเป๋าเสื้อแก้วที่ X กับ Max Limited ชวนพึ่งแคมป์ค่ะ ได้เสื้อสองตัวไปเลยนะคะ ได้ค่ะ
แล้วก็ใส่
ป๊อปคอร์นค่ะจากจ้ำม่ำแคมป์ค่ะ
ให้ชุดเลยเอาไม่ได้แบบไม่ต้องมานั่ง
ไว้ตอนเย็นอันนี้ไว้ตอนเย็นพี่มด
ครับ เนี่ยไม่มีขาย
บัตรกางเต็นท์สีแคมป์ค่ะ ป๊อปคอร์นค่ะ
แก้วไม่มีขายไม่ได้ขายเลยกระเป๋า
ป๊อปคอร์นค่ะจ้ำม่ำแคมป์ค่ะ ไปกลับมาอยู่ที่กรุงเทพค่ะกรุงเทพค่ะ
พี่ชายสวัสดีครับ
คลิปพี่ลงเมื่อวันนี้เอง
กูซ่าค่ะ
เอ้า
หนึ่ง สองไป เอา อ่ะออกค่ะเหลือกี่คนคนแพ้อยู่นะคะคนแพ้อยู่อ้าวอ้าวเหรออ่ะ อ่ะใครใครแพ้
เหลือใครอยู่ไหม
พี่คิมค่ะ
พี่คิมเหลือใครอยู่ไหมฮะ
แมนมายังอ่ะ
พี่แม่เนี่ยจะต้องให้คนเขาประกาศหาอยู่เรื่อยเลย
เราจะเวฟนะฮะเราจะเวฟรอบ
ได้มา
ผมไปก่อนแล้วไปถึงคุณเมย์ส่งกลับมานะฮะ
ได้ ได้
เวฟรอเราจะเวฟรอ
อ่ะแคมป์ดีไซน์มานั่งข้าง เจ พี เอ็กซ์ ออกมาเลย
เริ่มจาก
ที่ขับออกมาค่ะออกมาข้างหน้า ออกมาออกมาข้างหน้า
โหลโหลโหล ซ้ายมือผมนะติดบางสัน
ออกมาออกมาข้างหน้าค่ะออกมาข้างหน้า
เพชรสัญญานะพี่เอสฮะ
อ่ะ
สวัสดีฮะโอเคโอเค
มา
test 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 จากซ้ายมือผมนะฮะคนแรกพร้อมไหมยกมือหน่อยคนแรก
อ่ะ อ้าวฝั่งนี้เดี๋ยวรอต่อเลยนะคะ อ่าบอกเลยว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะเป็นการร่วมสร้างประสบการณ์ครั้งแรกของการรวมกลุ่ม
ได้ได้ได้
X ที่มากที่สุดในประเทศไทยนะวันนี้เลยค่ะ
คุณเมย์ครับ
ค่ะ
ผมว่าเวฟมันยังไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่ฮะ
ใช่ใช่เอาใหม่เอาใหม่
มันดูเหมือนคลื่นเล็กๆฮะ
ไม่พี่ดูอายุแต่ละคนด้วยยกแขนไหวก็บุญแล้ว
ทุกคนต้องยกมากกว่านี้คุณเมย์เดี๋ยวผมจะบิ้วบิ้วบิ้วให้แรงกว่านี้นะ
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ เอาใหม่แล้วให้ส่งเสียงด้วยแบบอู้
ขอเสียงด้วยนะขอเสียงด้วยนะ สามสี่ตึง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 
เอายังเอายังเอายัง
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอายัง
เอาเวลา
หนึ่ง
มาแล้วพร้อมสามสองหนึ่งไป
หนึ่ง ไป
โอ้โห ดีขึ้นดีขึ้นเดี๋ยวดูขากลับเดี๋ยวดูขากลับเดี๋ยวดูขากลับ
เฮ้ยเมื่อกี้เราดังกว่าเราต้องอย่าแพ้นะมีดังคุณเป็นหัวคุณต้องอย่าแพ้นะ
เอา leader กันตึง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 ไป
อ่ะ
โอ้โห
ไงล่ะ
ไหนไงไงอ่ะเจ๋งปะล่ะ
รอ
เจ๋งปะล่ะ
โห
เดี๋ยวเชิญนะครับพี่สองนะครับพี่ตั๊กนะครับมาแล้วนะครับ
คุณคะ
เข้าแล้วถ่ายรูปเป็นไงครับ
ไม่มางานศพเลยอ่ะพี่ตั๊ก
ได้ไหมได้ไหม ได้รูป
ได้ไหมคะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้อ่ะไม่ใช่แค่คนนั่งเหนื่อยนะหนูก็เหนื่อย
เอาพี่ตั๊กเล่นเวฟโชว์ก่อนเลย
ยินดีต้อนรับพี่ตั๊กนะฮะขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะฮะแคมป์ Life Story แล้วนะฮะ ผลติดตามกว่าสามแสนท่านนะฮะ
พี่ตั๊กเชิญนั่งค่ะ
อาจารย์สองฮะ
พี่ตั๊กพี่สองเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ คนมาที่หลังไม่ต้องรีบนะคะเขารอกันอยู่เป็นร้อยคนเลยค่ะพี่
มาครับมาครับ
อ่ะ มาค่ะเวทีเพื่อเก็บภาพพร้อมกันค่ะ
ซ้ายขวาขยับเข้ามาเลยขยับเข้ามา
ขยับเข้ามาเลยค่ะขยับเข้ามาเลยค่ะ
มาก่อนได้ถ่ายก่อนนะ
มาเลยค่ะ มานั่งอยู่ด้วยกันเลยค่ะ เราจะเก็บภาพแล้วเมื่อกี้เราเก็บวิดีโอแล้วนะคะ
เราจะเก็บวิดีโอกันแล้วนะฮะ
อ่า
ใครสวยอยู่หน้านะฮะ
ขออ่าเดี๋ยวพี่นั่งอยู่หน้าถูกต้องค่ะคุณส้มต้องอยู่หน้า
ใครสวยใครหล่ออยู่หน้านะฮะ ใครหน้าตาดีอยู่ตรงกลางนะฮะ ใครคลิป
มา
อยู่นะ คุยก่อนนะใครถ่ายก่อนถ่ายหลังนะฮะ ใครถ่ายเสร็จแล้วถอยออกนะฮะถ่ายเสร็จแล้วถอยออกนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเรามองกล้อง Eat and Run ที่พี่ตีก่อนนะคะ ที่นั่งอยู่นะคะอ่าไป
ไป
ไปเลย อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะถ่ายวิดีโอนะคะ
อ่า
ให้ทุกคนพูดคำว่ามา X กันเดี๋ยวมันใหญ่เอง
มา X กันเดี๋ยวมันใหญ่เอง
นะคะ ช่างวิดีโอพร้อมไหมคะ โอเคนะคะ
พร้อมนะ
พูดพร้อมกันนะคะห้าสี่สามสองมา X กันเดี๋ยวมันใหญ่เอง
โอ้
กล้องหลักกล้องหลักอันนี้กล้องหลัก
เชิญนะฮะ
ค่ะ
แคมวันเอ็นอาร์ ไป
โชว์จริงเงี้ย มันก็จะออกมาเป็นรูปที่แบบ บางคนได้รูปการ์ตูนรูปอะไรบ้าง ถ้าอยากได้รูปสมจริงพิมพ์เข้ามาว่าต้องการรูปสมจริง แสงธรรมชาติ แสงอะไรเงี้ย มันไม่ได้จบแค่ครั้งสองครั้ง
แล้วพอมันบล็อกพี่มดทำยังไงอะคะ
บางคนเล่นเป็นร้อย ก็ต้องรอวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกให้
อ๋อคือปล่อยปล่อยทีละวันเออเข้าใจค่ะ
อ่าฮะ แต่มันจะให้เรื่อย
ค่ะค่ะ เหมือนมัน limit ว่าวันหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
ๆ อ่าเข้ารูปแล้วจ้ามีแล้ว พิมพ์พิมพ์ข้อความเข้าไปเลยอยากได้รูปอะไร อ่า มีใครใครติดตรงไหนไหม อ่า พิมพ์คำว่าสร้างภาพ อ่ามีใครตอนนี้มีใครไปถึงไหนแล้วได้อะไรบ้างได้รูปฮิปโปมากันยัง ได้แล้วใช่ป่ะ พอเข้าใจการทำงานของมันไหม อ่ะทีนี้ลองอยากให้ทุกคนสร้างรูป ฮิปโปตัวเล็กๆที่เป็นการ์ตูน พื้นหลังสีขาว
เหมือนเจอฝาแฝดยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย แต่เธอไม่รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกให้ ถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอาช่วยเรามา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เพื่อเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอ
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นของกันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามนาทีไปด้วยกันจะกันกับเธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกหัวใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสียมาตอนใจถ้าเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพัดสายที่เธอเป็นคนของใจ หลักดอกชื่นใจ นักร้องจะดีตาช้อนชามจะนำเราไปสู่ภาวะดีเรื่องไรเลี้ยงดูหัวใจสหายสุรา
พี่อุ๋ยไม่เต้นเลยจะถ่ายพี่อุ๋ยเต้นไม่ยอมเต้นเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับผมช่วงแรกนะฮะ
เขาว่าเจอฉัน เรารักกันยังไง บอกเขาให้เข้าใจ เธอจงอย่าหลอกเขา บอกเขาว่าเจอฉันและรักของเธอไม่เหมือนเก่า บอกเขาให้ลืมเรา ให้เขาจงตัดใจ ฉันพร้อมขอเป็นคนเลว ฉันพร้อมให้คนประณาม อยากให้เธอปลดปล่อยเขาไป บอกเขา ว่าเจอฉันและเรารักกันยังไง บอกเขาให้เข้าใจแต่เธออย่าหลอกเขา บอกเขาว่าเจอกัน รักของเธอไม่เหมือนเก่า บอกเขาให้ลืมเรา ให้เขาจงตัดใจว่าไงทุกคน บอกเขาว่าเจอกัน แล้วเรารักกันยังไง อย่าตีกันอย่าตีกัน เข้าใจ เธอจงอย่าหลอกเขา บอกเขาว่าเจอกันแล้วรักของเธอไม่เหมือนเก่า บอกเขาให้เลิก ยินดีด้วยค่ะชื่ออะไรคะเรา น้องกันค่ะ น้องกัน love you ค่ะ เอายังเอายังเอายัง เธอไม่เกี่ยว ไม่เห็นไม่เข้าใจ ที่ใครๆว่าจากอยู่สูง เธอ เอื้อมไป ไม่ถึง เพียงในความคิดคำหนึ่ง
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดให้เรียนกันในนิยาย จะเสกเธอ ให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน
อ่ะสมาชิกเต้นคลับไทยแลนด์มาแล้วนะคะ โอ้โหกว่าจะอัญเชิญมาได้นะ
จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อยหากเราเป็นผู้ใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม่กวาดไปหามาบินไปด้วยกันไว้ไปให้ทั้งคืนจะก้าวข้างให้ทั้งวันอย่าห่วงในตัวฉันจะดูแลเธอเอง
เราจะเป็นอะไรไหมถ้าเราจะให้เขาร้องเพลงแม่มดอ่ะคนเนี้ย แต่เขาหนวดใหญ่
โอ้โห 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 โอ้ยแล้วทิ้งนะโอ้โห วิดีโอมานะฮะ สามเก้านะ สามเก้านะ โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปชูพร้อมกัน สามคน สามเก้าไฟ แล้วก็แคมป์ดีไซน์แล้วก็ เจ พี เอ็กซ์
ที่เหลือ
จะบอกเข้าใจในผมที่ยอมจะรับฟังเธอฉันจะคงสอนเฮ้เฮ้เฮ้
เดี๋ยวให้พี่มดพูดอะไรกับกลุ่มทุกกลุ่มที่มาร่วมสร้างปรากฏการณ์รวมกลุ่มแคมป์มากที่สุดในประเทศไทยวันนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคำเดียวสั้นๆเลยที่ว่า
ใกล้ไม้หน่อยครับ
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆคนที่มาในงานวันนี้ครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าโปรเจกต์เล็กๆที่เราคิดกันเล่นๆว่า เออ มา X กันหลายๆคนเนี่ยมันสนุกมันมันสนุกดีอะครับ ก็เลยลองลองลองทำดูแล้วก็ ผลตอบรับเกินคาดครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณ
ครับ ไม่ใหญ่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
งานไม่ใหญ่แน่นะวิทั้งหมดกี่กลุ่มคะพี่มดตอนนี้
เอ่อทั้งหมด แปดสิบ แปดสิบ ประเภทที่มีที่มีป้ายแล้วก็ที่เหลือที่มาที่หลังนะครับที่ที่ไม่มีป้าย
อ่ะก็คือประมาณร้อย
ได้ร้อยไหม
รวมรวมเก้าสิบบวก
ถึงร้อยป่ะ
เก้าสิบบวก
โทษค่ะ
โอ้โหทำไมเรียกชื่อจริงกันอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะเราจะบอกว่าพี่มดทุ่มเทกับงานนี้มากๆนะคะ ป้ายข้างหลังป้ายทุกอย่างแม้กระทั่งการจัดวางงานเป็นบีบีกินแกเกือบทั้งหมดแล้วก็มีพี่น้องๆช่วยกัน
ใช่ ใช่ครับผม
เพิ่งผ่านวันเกิดกันมาแกไม่ได้ฉลองวันเกิดเลย เพราะฉะนั้นเรามา Happy Birthday พี่มดด้วยกันนะคะ
เอาเสียงปรบมือหน่อย
อ้าวหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขอให้พี่มดมีความสุขมากๆนะคะก็ตัวแทนแมนเจอร์และตัวแทนทุกๆคนในงานนี้นะคะ ขอให้พี่มดมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะคะ
ครับผม
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
Happy birthday ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงครับพี่
ขอเสียงปรบมือให้พี่มดบีกินแกอีกรอบค่ะ
ครับผม